เขียวทองขจี ก่อเกิดไมตรีสามัคคีมัน สถานเรียนเกษตรนั้น
เนื่องจากว่าคุณพ่อเป็นครูสอนดนตรีไทย แล้วก็ ที่บ้านก็มีวงดนตรีไทย แล้วก็วงดนตรีสากลด้วย เราก็เลยได้ซึมซับมาตั้งแต่เด็ก ได้ฟังตั้งแต่ยังเล็กจำความได้ก็ได้ยินเสียงดนตรีมาตลอด แล้วก็ มาเรียน มาเรียนจริงจังก็คือเริ่มเข้าระดับ ประถม ก็คือมาเรียนที่โรงเรียนที่คุณพ่อสอนนั่นแหละ มาเรียน เรียน เรียนจนกระทั่งจบ ประถม ระดับประถม แล้วก็ พอเข้ามัธยมเนี่ยคุณพ่อก็ไปฝาก กับคุณครูชะง่อนหงทอง ก็คือคุณครูชะง่อนหงทองก็สอนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมที่เราเรียน ก็คือโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี คือเราก็เรียนกับครูชะง่อนหงทองเนี่ย ตั้งแต่ม.ต้น จนกระทั่งจบมัธยมปลาย ซึ่งคุณครูชะง่อนหงทองเนี่ยเป็นลูกศิษย์ รุ่นสุดท้ายของท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลง ก็คือเป็นเป็นศิษย์รุ่นเดียวกับครูสนอหลวงสุนทร ศิลปินแห่งชาติ คุณครูอุทัยแก้วละเอียด คุณครูประมวล หัตถชีพ คุณครูสุบินจันแก้วเนี่ยรุ่นเดียวกัน แล้วก็ เราก็เรียนกับคุณครูชะง่อน คุณครูชะง่อนก็ต่อ ต่อ ต่อเพลงให้ แต่ว่า มาทีแรกเลยเราก็ เริ่มฝึกจาก ฝึกจังหวะ มาฝึกจังหวะก่อนเลย ฝึกจังหวะแล้วก็มาฝึก ตีฆ้องใหญ่ฆ้องวงใหญ่ แล้วก็เราก็ไปไปตีฆ้องวงเล็ก ไปตี แล้วก็ซนอ่ะ เราก็ไปเล่นเครื่องอื่น เล่นระนาดทุ้มอย่างเงี้ย แล้วก็มาเริ่มมาฝึกระนาดเอก เรียนกับครู ครูก็ต่อ เริ่มต่อเดี่ยวให้ต่อเพลง ที่ครูได้ ได้ รับถ่ายทอดมาจากท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะ มาอีกทีนึงก็มาสอนให้เรา ก็ได้ได้อะไรจากครูชะง่อนหงทองเนี่ยคือมาก ท่านก็ดูแลสั่งสอนเรามาตั้งหกปี ในในระดับมัธยมนะจนกระทั่งจบมัธยม คุณครูก็มาต่อ ครูก็มาต่อที่ มหาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเนื่องจากว่า คุณครูคุณครูชะง่อนก็จะเล่าให้ฟังเสมอว่าเวลาตอนที่เราเรียนครูเนี่ยว่าเพื่อนเพื่อนครู เพื่อนครูก็คือ ที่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 เอ่ยนามไปก็คือคุณครูอุทัยแก้วละเอียดคุณครูสนอหลงสุนทรคุณครูสุบินจันแก้ว คุณครู หยดผลเกิดคุณครู ฉลาโพสามต้น คุณครูประมวลอัตชีพเนี่ย คือเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน กินนอนอยู่ด้วยกันตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ที่เรียนอยู่บ้านบาทก็คือ บ้านของท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะ แล้วพอ เรามาเข้าที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เราก็มาเจอครู ทุกท่านเนี่ย ที่เป็นเพื่อนครูสมัยที่ครูอยู่บ้านบาทเนี่ยเราก็มาเจออยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเราก็ได้ ได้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 รับความรู้จากครูทุกท่าน มากมายเพราะว่าเนื่องจากว่า ตัวครูเองก็คือเป็นคนชอบแบบ ชอบชอบ ชอบซักถามอ่ะชอบตั้งคำถามชอบก็คือเป็นคนที่สงสัยแหละเราก็อยากจะรู้นู่นรู้นี่ อยากไปเรียนรู้เครื่องมืออื่นๆอยากรู้ว่าเครื่องมือแต่ละประเภทต้องทำยังไงต้องต้องตียังไงอะไรเงี้ย แต่เครื่องมือเอกหลักๆเนี่ยก็คือ ระนาดเอกที่มาเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย ก็คือเรียนกับคุณครูภวัตหลงสุนทร หรือคุณครูเก๋ซึ่งคุณครูเก๋เนี่ย ท่านก็เป็นลูกของลูกชายเป็นบุตรชายของคุณครูสนอหลวงสุนทร เราก็เรียนกับท่าน แล้วแล้วก็แล้วก็ได้ได้อีกเรียนอีกหลายคนก็คือคุณครู คุณครู ลูกของครูสุบินจันแก้ว อืมเรียกเรียกครูเจี๊ยบอะฮะ เนี่ยเราก็เรียนวิธีการ ผสมวงการปรับวง เทคนิคการตีเครื่องมือต่างๆจากครูทุกท่านเนี่ยเราก็เวลาว่างเราก็ไปคุยเราชอบ เราอยากรู้อะไรเราก็ไปคุยครูก็จะสอนจะบอกจะแนะบางที เราก็จะโดนดุบ้างเวลาเรา เล่นไม่รู้เรื่องอย่างเช่นเพลง ประเภทบางเช่นเพลงเพลงกรออย่างเงี้ยเราไปตีเก็บเนี่ยก็จะโดนครูโดยเฉพาะครูสุบินเนี่ยจะจะดุท่านจะดุมากคือท่านดุด้วยความเอ็นดูเราแหละ พอดุเสร็จท่านก็บอกต้องอย่างนี้อย่างนี้เพลงนี้ต้องทำต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยท่านก็จะแนะนำให้เราเสมอ เรารู้สึก มีความสุขแล้วเราก็ ท่านคือครูทุกท่านเหมือนมองเราเหมือนลูกอ่ะ เป็นเหมือนครอบครัวครอบครัวที่ครอบครัวดนตรีจริงๆ เรารู้สึกมีความสุขแล้ว มัน คือมองว่าบรรยากาศแบบนี้มันหายาก กับที่เราจะได้เรียนกับครูแบบแบบ แบบนี้ คือเรา เราก็รู้สึกเออโชคดีอะ เราก็เรียนจนกระทั่งจบจบ มหาวิทยาลัย เราก็ ไปเริ่มเริ่มเริ่มไปไป ไปเรียนรู้จาก สายอื่นบ้างสายของท่าน ครูอาจารย์วังทั่วอย่างเงี้ยเราก็เริ่มไปเรียน ก็คือเรียนกับเราเรียกอาทีนะเป็นครูสุรธี ท่านก็ก็เอ็นดูเราก็สอนเรานู่นนี่นั่นเยอะแยะ แล้วก็ไปเรียน ไปเรียนกับ ทางสายพญาสนออย่างเงี้ย ก็คือ เราก็จะคือเราเป็นคนที่ชอบชอบ ที่จะอยากรู้แล้วเราก็อยากจะรู้ว่าแต่ละที่เนี่ย มี อะไรดีมีอะไรแตกต่างยังไง จนกระทั่งเมื่อทำงานก็ได้มาสอนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย ก็มาเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็ยังมียังมีสอนอยู่ที่ ที่โรงเรียน วชิราวุธวิทยาลัย ซึ่งก็ต้องขอบครูขอบคุณคุณครู คุณคุณณรงค์เขียนทองกุลคือท่านก็เอ็นดูให้เรา ให้เราเข้ามาสอน ฮะสำหรับเส้นทางสายดนตรีก็ มีเท่านี้ครับผมสิ่งที่อยากจะฝากสำหรับน้องๆลูกศิษย์ หรือว่า ผู้ที่สนใจในในในการ ศึกษา อยากอยากอยากเรียนดนตรีไทยเนี่ยอยากฝากในเรื่องของการเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย คือเมื่อเราเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ย เราจะรู้ว่า เวลาที่เรา ฟังดนตรีเนี่ยเราต้องการอะไร พอผู้บรรเลงออกมา เรารู้สึกยังไง ยิ่งฟังมาก เราก็จะยิ่ง ยิ่งซึมซับ ยิ่ง ยิ่งอยากที่จะเข้าไปศึกษา แล้วพอเราได้เริ่มฝึกเอง เราก็ต้องขยันเนาะ ขยันที่จะฝึกแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้ให้ผู้ฟังได้ เข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดออกมา เพราะฉะนั้นคือการการที่เราเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เรา เข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงการที่เราอยากจะบรรเลงออกมาให้ผู้ฟังฟังอย่างเงี้ยต้องเป็นนักดนตรีที่ ที่เอาใจใส่เอาใจใส่ผู้ฟัง ว่าผู้ฟัง เป็นยังไงสถานที่แต่ละที่บุคคลแต่ละแต่ละแต่ละประเภทแต่ละ แต่ละยุค แต่ละแต่ละอายุอย่างเงี้ย ก็ก็ฟังดนตรี ไม่เหมือนกันมีความชอบไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเราการที่เราจะนำออกมาใช้เนี่ย เราต้องเราต้องเราต้องคิด เราไม่ไม่ควรเลยที่เราจะ เล่นโดยที่เราไม่สนใจคนฟัง อันเนี้ย สิ่งที่อยากจะฝากมากที่สุดเลย แล้วก็ อีกอย่างนึงคือ เราก็ต้องรู้จักประยุกต์ใช้อะสมมติว่าอ่าเวลาเราไปเล่นกับ เล่นต่างประเทศอย่างเงี้ย เราก็ต้องสังเกตว่าอ๋อ เราควรจะเล่นอะไร ให้คนในสถานที่นั้นๆได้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 ฟังในสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารออกไป ถ้าเราเล่นในกลุ่มนักดนตรีไทยด้วยกันเนี่ย อันนั้นน่ะ เราเข้าใจอยู่แล้วเราไม่ยากหรอกแต่เราจะเล่นให้คนที่ไม่เคยฟังดนตรีไทยฟังเนี่ย อันเนี้ย สิ่งที่อยากจะ ฝากมากที่สุดเลย สำหรับเรื่องอื่นก็คือเรื่อง การฝึกซ้อมอะไรนี้ก็เป็นปกติที่เราจะต้องเล่นดนตรีถ้าไม่ซ้อมทักษะก็ไม่เกิด ทุกคนนะกว่าจะเก่งเนี่ยเขาต้องผ่านการฝึกซ้อมมา มากที่สุดยิ่งซ้อมมากก็ยิ่งซ้อมมากมีเทค รู้ไม่รู้ตรงไหนสงสัยตรงไหนถามครูแล้วกลับมาซ้อมอย่างเงี้ยเก่งทุกคน ไม่มีใครเก่งโดยที่ไม่ซ้อม สำหรับการฝึกดนตรีนะ เพราะว่าดนตรีคือทักษะ เรื่องนึงก็คือเรื่อง อการให้เกียรติเนาะให้เกียรติให้เกียรติกับนักดนตรีด้วยกันอย่างเงี้ยคือการเป็นนักดนตรีที่ดีอ่ะเราควรจะเป็นนักดนตรีที่สร้างมิตร ถ้าเรายิ่งสร้างมิตรสังคมดนตรีเราก็จะน่าอยู่ มันก็จะเป็นสังคมดนตรีที่เออ ไปเล่นที่ไหนแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็ได้เพื่อนด้วย พอเราเจอคนเก่งเราก็จะได้เรียนรู้เออเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราต้องทำยังไงเราถึงจะเก่งเหมือนเขาอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากจะเก่ง ก็เราก็ไม่ได้เก่งมาก่อน คนที่เก่งก็ไม่ได้เก่งมาก่อนเขาก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะ เนี่ยอยากให้ฝากเรื่องแบบเนี้ย ให้เกียรติตัวเอง ให้เกียรติผู้อื่น นักดนตรีด้วยกัน ครับสำหรับสิ่งที่ฝากก็มีเท่านี้ครับ สำหรับเพลงที่จะบรรเลงต่อไปนี้ก็คือ เพลงเดี่ยวพญาโศกสามชั้น ซึ่งได้รับการถ่ายทอดมาจากครูชะง่อนหงทอง ซึ่งท่านก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงมาอีกทีหนึ่งครับ